สวัสดีครับ
เด็กๆวันนี้นะคะ เราจะนำเด็กๆนะคะ เข้ามาสู่ฐานที่ชื่อว่า ผักทอด
ยอดอร่อย
อร่อย มีส่วนผสมอะไรบ้างคะคุณก๊อฟ
เริ่มแรกเลยนะครับ วัตถุดิบหลักของเรานั่นก็คือผักสดนั่นเอง ซึ่งผักสดวันนี้ครับครูกิฟต์ครับของเราประกอบไปด้วยหลายอย่างเลยเนาะมีอะไรบ้างเอ่ย
ค่ะ ฟักทองนะคะ แครอท เห็ดนะคะข้าวโพดอ่อนแล้วอะไรอีกคะ
มีกระเจี๊ยบเขียวนะครับ มีหัวหอมใหญ่ แล้วก็มีดอกไม้ด้วยนะครับ ก็คือดอกอัญชัน แล้วก็จะมีใบชะพลู รวมไปถึงอันนี้นะครับ ก็คือชะอมนั่นเองนะครับ
ชะอม ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นผักที่เราจะเอามาทอดนะครับ
ใช่ ซึ่งถ้าเด็กๆมีผักอะไรที่บ้านนะคะ เด็กๆก็สามารถที่จะเอามา เขาเรียกอะไรใช้เป็นส่วนประกอบที่จะเอามาทอดก็ได้นะคะ ผักอันนี้ก็คือสามารถหาได้ตาม
บ้านเรา
บ้าน ใช่ที่อยู่ริมรั้วอะไรอย่างนี้ได้นะคะ
นะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือวัตถุดิบประกอบของเรานะครับ
ใช่ ที่จะทำให้ผักทอดของเรายอดอร่อยนะคะ
มีนั่นก็คือ น้ำมันพืชนะครับ
แต่อันนี้เราเป็นน้ำมันถั่วเหลืองก็ได้
ต่อมาครับนั่นก็คือแป้งทอดกรอบนะครับแล้วก็มีผงปรุงรสจะเป็นของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ
ใช่ถ้าไม่มีใช้เกลือได้ไหมคะ
ใช้เกลือได้โรยเกลือและอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญเป็นเคล็ดลับนั่นก็คือ
โรยเกลือนิดนึงโอเค เป็นเคล็ดลับของเรา น้ำปูนใสค่ะเด็กๆนี
น้ำปูนใส่
เปิดให้ดูเปิดให้ดู
เราก็เอาปูนนะคะเป็นปูนแดงนะไปละลายน้ำแล้วก็ทิ้งเอาไว้
คือ ไม่ใช่ปูนซีเมนต์เนาะ
ไม่ใช
ไม่ได้
่ไม่ใช่หรือปูนขาวก็ไม่ได้ต้องเป็นปูนแดง
ไม่ได้อันนั้นก็แยกผักรอดปูน เท่านั้น อันนี้มันเคล็ดลับนะคะถ้าไม่มีเป็นอะไรไหมคะถ้าที่บ้านไม่มี
ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
ก็ไปหามาให้ได้
นะโอเค
โอเค
นะเราวัตถุดิบและอุปกรณ์พร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันเลยก่อนอื่นเราก็
อ่ะ ค่ะ ใช่ ต้องเอา
จะนำผักไป
ล้างให้สะอาด
ล้างแล้วก็หั่น เดี๋ยวเราไปหั่นกับผักกันดีกว่านะครับครูกิฟต์ไปเลยครับ
โอเคค่ะ โอเคหลังจากที่เรา แนะนำผักไปแล้วเราทำไงต่อคะ
ใช่ แล้วเราก็นำผักนะครับไปหั่นแบบนี้ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ
เป็นชิ้นแบบพอดีพอดีไม่ใหญ่มากเนาะ
ทีนี้เราจะมาทำส่วนสำคัญของเรานะครับครูกิฟต์นั่นก็คือการทำแป้งนั่นเอง
ค่ะ แป้งเพื่อนำไปทอดนะคะ
เรามา
โดยอันนี้คือ
แป้งทอดกรอบนะครับแป้งทอดกรอบแล้วก็ตักลงไปใส่ถ้วยเนาะ ก็กะเอาให้ เยอะๆหน่อย นะครับ
เพราะว่าเราจะเอาผักไปชุบลงในนี้นะคะ
ใช่แล้ว หลังจากนั้นแป้งเสร็จแล้วนะครับเราก็เป็นผงปรุงรสถ้าเราไม่มีผงปรุงรสเราก็ใช้เกลือถ้าเราไม่มีเกลือเราก็ใช้น้ำปลาแต่ถ้าเราไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่
ใช่แต่ถ้าใส่มันก็จะเพิ่มรสชาติให้เรา
แล้วก็ใส่ลงไป นิดนึง นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำเย็น
น้ำเย็นค่ะ
นะครับใส่น้ำเย็นลงไปค่อยๆใส่นะครับ
ใส่น้ำเย็นเพื่อให้มันมีความกรอบ เนาะ โอเค
ใส่เสร็จแล้วก็ค่อยๆนะครับใช้ช้อนนะครับคนแป้งนะครับให้เข้ากันทีนี้วิธีสังเกตก็คือถ้าแป้งเราเนี่ยยังไม่เหลว
อืม
เราก็สามารถค่อยๆเติมน้ำนะครับใส่ลงไปอีกได้
เป็น
ค่อยๆใส่ลงไปแล้วก็ค่อยๆคนนะครับให้แป้งเนี่ยละลายเข้ากันได้ดี นะครับไม่เป็นเม็ด
อือหือ
นี่ เห็นแล้วหิวไหมครับครูกิฟต์
มากค่ะกินแป้งเลยได้ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่รอก่อน
ตอนนี้แป้งเราก็เริ่มเหลวแต่ว่ายังครับเราก็ใส่อีกนิดนึงนะครับใส่นิดนึง
ได้ที่ยังคะ อย่างอันนี้ถือว่าอย่างนะคะ
และที่สำคัญพอแป้งเราเริ่มที่จะเข้าที่แล้วนะครับ
ที่จะเหลว เคล็ดลับ
เคล็ด
ของเรา
เราต้องใส่อะไรครับ
น้ำปูนใสค่ะ
น้ำปูนใสที่เรา ผสมไว้เนาะที่เราตักออกมานะครับ
ใช่
ใส่เท่าไหร่ดีครับครูกิฟต์
เท่าไหร่ดีคะ
<laughs> 3 ช้อนพอ3 ช้อนใส่ลงไป
สามช้อนโอเค
หนึ่ง
แต่ต้องดูแป้งด้วยใช่ไหมคะคุณกอฟว่าไม่ให้มันแบบ เหลวเกินไป
ไม่ให้เหลวเกินไป จะได้ประมาณนี้
อืม
หลังจากนั้นเรา
ก็คนให้เข้ากัน
คนผสม ก็คือดูว่าแป้งของเราที่คนแล้วเนี่ยไม่เป็นเม็ด
อืมแล้วก็ไม่เหลวเกินไป
นะครับไม่เป็นก้อน ใช่แล้ว
ถ้าเหลวเกินไปก็เติมแป้งอีก
เติมแป้งได้
ถ้าคนก็เติมน้ำอีกโอเค
ก็เติมน้ำอีกก็เติมไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเราพอใจ นะ
แล้วตอนนี้เราพอใจยังคะ
ใกล้แหละใกล้แหละ
โอเค
น่าจะได้แล้วเนาะ
ยังเป็นเม็ดอยู่เลยค่ะครู
เป็นฝนเป็นเม็ด
โอ้ย
นะครับ แล้วก็ผสมผสมผสมไปเรื่อยๆ
เอาช้อนกดกดนิดนึงเพื่อให้ละลาย ชิมไหมคะชิมต้องชิมไหมคะ
ชิมได้นะครับชิมได้แต่เราไม่ชิมเนาะ
อ๋อแต่ไม่ชิมเนาะแต่เราชิมตอนเสร็จเลยนะคะ
เพราะว่าเราชิมตอนเสร็จเราใช้วิธีการก็คือใช้วิธีกะเอาว่าเอาผักเราเยอะไหม
อ่าฮะ
นะครับตอนนี้แป้งเราเริ่มเข้าที่แล้วโอเค
ได้ที่แล้วเนาะ อ่ะ หลังจากนั้น
เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นเราทำไงต่อครับครูกิฟต์ครับ
เอาผักที่เราจะเอาไปทอดนะคะ ใส่ลงไปเลยใช่ไหมคะ
ใส่ลงไปในแป้งแล้วก็เอาผักนะครับใส่ลงไป
เอาเห็ดก่อนเลยครูชอบเห็ดที่บ้านมีเห็ดไหมคะเด็กๆ
มีสิแน่นอนนี่เห็นไหมครับมันก็จะมีการเคลือบไปบนผักนิดนึงแบบนี้ครับ หลังจากนั้นเราทำอะไรต่อครับ
ก็นำไป ลงกระทะที่เราตั้งน้ำมันไว้นะคะให้ร้อนเนาะ
โอเคงั้นเราไปทอดผักกันดีกว่าครับ
โอเค กันเลย อ่ะ
เสร็จแล้ววันนี้นะครับเราก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับก็พอประมาณ
เนาะให้แบบมีความทั่วผักนิดหนึ่งเนาะ
อ๋อ ใช่แล้วนะครับ
แล้วก็รอให้น้ำมันร้อนสักครู่นะคะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะต้อง
ในระหว่างรอ
ให้ผู้ใหญ่เนาะหรือคุณพ่อคุณแม่นะครับหรืออาจจะให้คุณครูเป็นคนช่วยตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับครูกิฟต์เราก็
เราก็เอาผักที่เราเตรียมไว้นะคะใส่ไปในแป้งนะคะ
แล้วเราก็ชุบใช่ไหมครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไป
ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะคะ โอเค ตอนนี้เราใส่แครอทข้าวโพดอ่อนนะคะ กระเจี๊ยบเขียว
โอเค
น่ากินไหมคะเด็กๆเห็ดนี่ เราสามารถใช้ผักที่มีตามพื้นแบบพื้นถิ่นเนาะของเราได
ได้แล้วข้างบ้านก็ได้ผักอะไรที่เรากินเป็นประจำนะครับ
้นะคะใช่ใช่ ค่ะ เราก็พยายามที่จะ กลับด้วยนะมันจะได้สุกโดยทั่วกัน นะ ผักที่เราชอบค่ะบ้านเด็กๆมีบรอกโคลีก็ใส่บรอกโคลีได้นะ
หรือกะหล่ำปล
ถั่วฝักยาวก็ได้
ี ใส่ได้ทุกอย่างเลย
ใช่
เว้นอย่างเดียว
คือ
สัตว์เลี้ยงของเรา
<laughs>
ไม่สามารถทอดได้นะ ตอนนี้เราก็ ใกล้เหลืองแล้วเนาะกีฟ
ใช่ หรือถ้าเป็นเนื้อสัตว์ก็ได้นะแต่อันนี้เราแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเมนูสุขภาพ
ใช่แล้ว
ว่าไฟมันแรงเราก็สามารถเบาได้เนาะแต่ตอนนี้มันกระเด็นมาก <laughs> โอเคดูเด็กๆดูว่ามันเหลืองนะคะอย่าให้มันไหม้เนาะ อ๋อเป็นไงคะ นี่
น่ากินมาก
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ต่อไปก็จะเป็นผักที่แบบเป็นใบที่มีขนาดใหญ่นิดนึงเนาะ
ใหญ่ เป็นผักใบเขียว
เป็นผักใบเขียว
เนาะ
ต้อง
นี่
นี
อันนี้คือ่ใบอะไรครับครูกีฟ
ใบชะพูค่ะคุณก๊อฟ
แล้วถ้าไม่มีใบชะพูล่ะครับเราสามารถใช้ใบอะไรได้
ยากละค่ะ ใบอะไรดีคะ
ใบหม่อนได้ไหม
ใบหม่อนได้ค่ะใบหม่อนกินได้
ได้เนาะ
ไม่มีกลิ่นออกมาเลยเนาะ
แล้วนะครับสำหรับอาหารของเรานั่นคือผักทอด
ยอดอร่อย
อร่อย ก็ผักทอดของเรานะครับ ก็จะมีคุณประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับคุณกิฟต์ครับ
ใช่ผักแต่ละชนิดก็จะมีคุณประโยชน์ที่แตกต่างกันเนาะ
ยกตัวอย่างเช่น ผักตระกูลสีขาวนะครับ ก็จะมีเห็ดเนาะมีหัวหอมใหญ่นะครับ
ค่ะ
ก็จะช่วยในเรื่องของ แก้หวัดนะครับ อย่างหัว
สำหรับหัวหอม
ส่วนเห็ดเนี่ยก็จะมีเส้นใยอาหารสูงกากใยอาหารเยอะนะครับ ก็ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายที่ดีนะครับ
ใช่ เช่นเดียวกับผักใบเขียวนะคะก็จะมีเส้นใยอาหารสูงช่วยระบบย่อยช่วยระบบขับถ่ายนะคะแล้วก็ถ้าเป็นสีเหลืองก็จะบำรุงสายตาแล้วก็ต้านมะเร็งได้นะคะ
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับผักทอด
น่ากินไหมคะ
นะครับ ก็ยังไงก็ลองไปทำดูนะครับ
ได้ผลยังไงส่งจดหมายมาบอกเราได้นะคะที่โรงเรียนสาธิตเกษตรนะคะ
โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ